แก้ไขปัญหาแอป iCam365 แชร์ไม่ได้ จากเดิมตามจริงที่เราจะแชร์เราก็จะเข้าไปที่ตัวกล้อง กดรูปบวก แชร์ เพิ่มการแชร์ใหม่ ทีนี้เราก็ส่งไปใน contact ที่เราอยากจะแชร์ อันนี้เราก็จะส่งทางไลน์ส่งไปให้ตัวเองทดลองดูนะ โอเค ส่งเสร็จเรียบร้อย พอผู้รับได้ข้อความมาเราก็กดเข้าไป แล้วก็กดลิงก์ พอกดลิงก์ปุ๊บ มันก็จะเด้งหน้าให้เราคัดลอก URL พอเราคัดลอก URL เสร็จปุ๊บ เราก็จะมาเปิดแอป แต่ปัญหาตอนนี้ก็คือเวลาเปิดแอปปุ๊บมันไม่วางอัตโนมัติ ทีนี้เรามาดูวิธีแก้ไขกัน เริ่มจากไปที่เครื่องหลัก กดเข้าไปในกล้องที่เราจะแชร์ กดเข้าไปที่ตั้งค่า กดเข้าไปที่ตัวกล้องรายละเอียดอุปกรณ์ คัดลอก ID อุปกรณ์ พอคัดลอกเสร็จก็ไปวางส่งในข้อความได้เลย กดวางลงไปแบบนี้ปุ๊บ ส่งปั๊บ พอเราได้รับข้อความเราก็ไปกดคัดลอก พอคัดลอกเสร็จเราก็ไปเปิดแอป ทีนี้พอเราไปเปิดแอปขึ้นมาปุ๊บ มันก็จะมีคลิกบวกเพื่อเริ่มเพิ่มอุปกรณ์ ไปคลิกที่ไม่สามารถสแกนหรือไม่มี QR พอกดเข้าไปปุ๊บ เห็นไหมข้างล่างจะมีคำว่ากรอก ID อันนี้ไม่ใช่นะ อันนี้กดผิดกลับออกไป กรอก ID ด้วยตนเอง พอเรากดเข้าไปปุ๊บ เราก็วางลงไปในช่องเลย คลิกแล้วก็วาง กดต่อไป ส่งคำขอทางไปรษณีย์ ทีนี้กลับมาที่เครื่องหลัก มันจะขึ้นว่าได้รับคำขอการแชร์เป็นข้อความ ทีนี้เราก็คลิกเข้าไป พอเข้าไปปุ๊บ มันจะมีคำว่าเนี่ยดูตอนนี้ข้างล่าง เสร็จปุ๊บเราก็กดยอมรับ ทีนี้ก็ขึ้นว่าการแชร์สำเร็จ กลับมาเช็คที่เครื่องที่เราจะแชร์ไป เห็นไหมมีกล้องเด้งขึ้นมาแล้ว เรียบร้อย ใช้งานได้แม้ว่าจะลำบากนิดนึง